ต้องขอบคุณแผนการจ่ายผลตอบแทนของเรา ยูซานาได้จ่ายเงินให้กับผู้แทนจำหน่ายมากกว่า 1,600 ล้านเหรียญสหรัฐ ยูซานาเป็นคำตอบสำหรับคนทั่วโลกที่มองหารายได้เสริม หรือการสร้างความมั่งคั่งอย่างจริงจัง การทำความเข้าใจแผนการจ่ายผลตอบแทนจะช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากเวลาของคุณและเพิ่มรายได้ให้สูงที่สุด รูป 6 รูปต่อไปนี้เป็นหัวใจสำคัญ คุณจะเข้าใจแผนการจ่ายผลตอบแทน และอธิบายต่อกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ รูปที่ 1 แสดงศูนย์ธุรกิจของสปอนเซอร์ เมื่อคุณลงทะเบียนกับยูซาน่า คุณจะได้รับศูนย์ธุรกิจที่จะวางในตำแหน่งเปิดใน downline ของสปอนเซอร์ของคุณ ในรูปที่ 1 ศูนย์ธุรกิจของคุณคือ BC001 การเปิดศูนย์ธุรกิจก็เหมือนกับการเปิดร้าน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามปริมาณการขายในองค์กรของคุณ ซึ่งจะรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อสำหรับใช้เอง และสินค้าที่ซื้อสำหรับลูกค้าของคุณ คุณอาจร่วมทีมกับคนอื่นๆ เพื่อเพิ่มยอดขายของศูนย์ธุรกิจของคุณ โดยการหาลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าและโดยการลงทะเบียนผู้แทนจำหน่ายรายใหม่ของยูซาน่าผู้ซึ่งจะดำเนินการเช่นเดียวกันกับคุณ รูปที่ 2 แสดงศูนย์ธุรกิจ BC001 กับด้านซ้ายและด้านขวาของคุณ เมื่อลงทะเบียนผู้แทนจำหน่ายรายใหม่ คุณจะจัดวางคนหนึ่งทางด้านซ้าย อีกคนหนึ่งทางด้านขวาของคุณ อาจเป็นจิลที่เป็นเพื่อนบ้าน หรือบ๊อบที่เป็นเพื่อนร่วมงาน จิลและบ๊อบจะสร้างยอดขายโดยการซื้อสินค้าสำหรับใช้เองและสำหรับลูกค้าของเขา สินค้าจะถูกส่งโดยตรงไปยังบ้านของผู้ซื้อ คุณจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการจัดเก็บสินค้าและการจัดส่งสินค้า คะแนนจากการขายที่ได้ ค่าคอมมิชชั่นของจิลและบ๊อบจะขึ้นไปยังศูนย์ธุรกิจของคุณ เช่นเดียวกับปริมาณการขายของคุณก็จะขึ้นไปยังศูนย์ธุรกิจของสปอนเซอร์ และเป็นที่แน่นอนว่า คุณจะได้รับคะแนนเหล่านี้ด้วย นอกจากคุณจะได้รับคะแนนจากการขาย จากการสั่งซื้อของจิลและบ๊อบ คุณจะยังได้คะแนนการขายจากคนทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างจิลหรือบ๊อบที่มีการสั่งซื้อของเขาอีกด้วย การได้รับค่าคอมมิชชั่น คุณจะต้องสร้างการขายขึ้นทั้งด้านซ้ายและด้านขวา การร่วมทีมกับจิลและบ๊อบสร้างธุรกิจ เท่ากับเป็นการสร้างธุรกิจของคุณไปในตัว และช่วยให้เกิดปริมาณการขายสูงขึ้นทั้งสองด้านด้วย แต่ถ้าบ๊อบหรือใครก็ตามที่คุณสปอนเซอร์เข้ามายังยูซานาไม่ได้สร้างธุรกิจของเขาล่ะ สถานการณ์นี้จะไม่เป็นผลเสียต่อคุณเลย คุณสามารถจัดวางคนต่อไปที่คุณสปอนเซอร์ไว้ด้านล่างของบ๊อบ สมมติว่าเธอชื่อแจน คุณทำงานร่วมกับแจนโดยตรงเพื่อสร้างธุรกิจด้านล่างของบ๊อบ และปริมาณการขายที่เธอสร้างจะขึ้นไปยังบ๊อบจนถึงคุณเพื่อช่วยให้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่น รูปที่ 3 อธิบายถึงแผนการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของยูซานา ผู้แทนจำหน่ายที่รักษายอดคะแนนตามข้อตกลง จะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามคะแนนในองค์กรของเขา เมื่อคุณมียอดขายขั้นต่ำ 250 คะแนน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น 40 คะแนน เมื่อคุณได้ถึง 500 คะแนนทั้งสองด้าน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 100 คะแนน และหากคุณได้ถึง 1,000 ทั้งสองด้าน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 200 คะแนน เป็นเช่นนี้จนถึง 5,000 คะแนนในแต่ละข้างของศูนย์ธุรกิจของคุณ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 1,000 คะแนน การที่คุณสร้างคะแนนจากยอดขาย และได้รับค่าคอมมิชชั่นนั้น เป็นเพราะยูซาน่าเป็นบริษัทที่ไร้ขีดจำกัด ในอเมริกา คะแนนคอมมิชชั่นจะมีค่าเท่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐ ในประเทศอื่นๆ ราคาต่อคะแนนและการจ่ายเงินต่อคะแนน จะเปลี่ยนแปลงไปตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราในประเทศที่คุณทำธุรกิจนั้น คุณสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นจากผู้แทนจำหน่าย หรือลูกค้าในองค์กรของคุณที่อาศัยอยู่ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก แผนการจ่ายผลตอบแทนของยูซาน่าออกแบบขึ้นเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายในแต่ละด้านของศูนย์ธุรกิจ เพื่อให้คุณมีรายได้รายสัปดาห์สูงที่สุด เราจึงไม่มีข้อจำกัดในการกำหนดปริมาณยอดขายของคุณ ปริมาณยอดขายทั้งหมดในแต่ละด้านจะเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จตามลำดับการจ่ายเงินในรูปที่ 3 โดยไม่คำนึงถึงที่มาไม่ว่าองค์กรของคุณจะมีระดับชั้นที่ตื้นลึกเพียงใด รูปที่ 4 อธิบายการคำนวณค่าคอมมิชชั่น สมมุติว่าทีมงานและลูกค้าของจิวสร้างยอดขาย 3,500 คะแนนทางด้านซ้ายของคุณ ส่วนทางด้านขวา บ๊อบและทีมงานสร้างยอดขาย 2,500 คะแนน จากแผนการจ่ายเงินในรูปที่ 3 คุณจะเห็นว่าคุณทำคะแนนยอดรวมขั้นต่ำได้ถึง 2,000 คะแนนในแต่ละด้าน คุณจึงได้รับเช็คค่าคอมมิชชั่นจำนวน 400 คะแนน แต่ยังมี 1,500 คะแนนทางด้านซ้าย และ 500 คะแนนทางด้านขวาของคุณที่ยังไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่น เราเรียกว่าคะแนนยกไป คะแนนสูงถึง 5,000 คะแนนจะถูกยกยอดไปสัปดาห์ถัดไป เมื่อบวกเพิ่มปริมาณยอดยกไป คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามยอดรวมใหม่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีปริมาณการขายใหม่เกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไป คุณก็จะยังได้รับค่าคอมมิชชั่น 100 คะแนน เพราะคุณมียอดรวมขั้นต่ำ 500 คะแนนทั้งสองด้าน ที่ยกยอดมาจากสัปดาห์ก่อนหน้า การหาลูกค้าเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจ โชคดีที่ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้น ลูกค้าหลายคนต้องการเป็นผู้แทนจำหน่าย และได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยเช่นกัน คุณสามารถขายสินค้าโดยตรงให้ลูกค้าที่ไม่สนใจในการทำธุรกิจ และรับรายได้จากความแตกต่างของราคาขายส่งและขายปลีก หรือตามรูปที่ 5 คุณสามารถลงทะเบียนคนเหล่านี้เป็นสมาชิกผู้บริโภคสินค้า สมาชิกผู้บริโภคสินค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วม แต่สามารถซื้อสินค้าในราคาขาย เราไม่มีการจำกัดจำนวนของสมาชิกผู้บริโภคสินค้าที่คุณจะลงทะเบียน และคุณจะจัดวางบุคคลเหล่านี้ไว้บนด้านใดขององค์กรก็ได้ คำสั่งซื้อจากสมาชิกผู้บริโภคสินค้าจะนับเพิ่มเข้าไปในปริมาณยอดขายรวมของธุรกิจของคุณ ไม่เพียงแต่จะได้รับเงินจากยอดซื้อของสมาชิกผู้บริโภคสินค้าของคุณเท่านั้น แต่คุณยังจะได้รับปริมาณยอดขายรวมทั่วทั้งองค์กรของคุณอีกด้วย ผู้แทนจำหน่ายหลายคนสร้างองค์กรขนาดใหญ่ที่มีลูกค้าหลายร้อยหรือหลายพันรายมานานนับปี แน่นอนว่ายอดขายนี้มีผลอย่างมากต่อค่าคอมมิชชั่น และยังแสดงให้เห็นว่ายูซาน่ามีสายผลิตภัณฑ์ที่ดี มีประสิทธิภาพในราคาที่เทียบเท่ากับคู่แข่งได้ ตอนนี้เรามาดูถึงรายได้ที่คุณจะได้รับจากยูซาน่า ศูนย์ธุรกิจของคุณสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นได้สูงถึง 1,000 คะแนนต่อสัปดาห์ หรือ 52,000 คะแนนต่อปี แต่ศูนย์ธุรกิจแรกของคุณเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น แผนการจ่ายผลตอบแทนของยูซาน่าออกแบบมาเพื่อทำให้รายได้ของคุณเติบโต คุณมีโอกาสที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจมากขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้ของคุณขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อคุณทำรายได้สูงสุด นั่นคือ 5,000 คะแนนทางด้านซ้ายและด้านขวา คุณจะได้รับศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งแห่งในองค์กรของคุณเอง เราเรียกศูนย์ธุรกิจใหม่เหล่านี้ว่าการได้รับศูนย์ธุรกิจใหม่ ศูนย์ธุรกิจใหม่จะทำงานเหมือนกันกับศูนย์ธุรกิจอื่นๆทั้งหมด คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าจะจัดวางศูนย์ธุรกิจใหม่นี้เมื่อใดและที่ไหนก็ได้ ในกรณีที่คุณร่วมทีมกับเพกและจิว พวกเขาอาจอยู่ด้านซ้ายของศูนย์ธุรกิจที่2ของคุณ และคุณอาจอยู่ที่ด้านขวา พวกคุณทุกคนจะได้รับประโยชน์จากปริมาณการขายที่สร้างขึ้น จะมีการคำนวณค่าคอมมิชชั่นแยกกันในแต่ละศูนย์ธุรกิจ โดยขึ้นอยู่กับปริมาณการขายของด้านซ้ายและขวาของศูนย์ธุรกิจ เนื่องจากศูนย์ที่2เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของศูนย์ธุรกิจที่1 ปริมาณการขายจากศูนย์ที่2จะขึ้นไปยังศูนย์ธุรกิจที่1และช่วยให้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่นจากศูนย์ธุรกิจที่1 คุณสามารถได้รับศูนย์ธุรกิจใหม่ได้ไม่เกิน2ศูนย์ต่อศูนย์ธุรกิจ1แห่ง ดังนั้นเมื่อคุณสร้าง 5,000 คะแนนทั้ง2ด้านเป็นครั้งที่2จากศูนย์ธุรกิจที่1ของคุณ คุณจะได้รับศูนย์ธุรกิจใหม่ครั้งที่2โดยจะเป็นเช่นนี้ต่อไป นั่นคือแต่ละศูนย์สามารถได้รับศูนย์ธุรกิจใหม่เพียง2แห่ง การสร้างศูนย์ธุรกิจให้มากที่สุดเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างธุรกิจของคุณ การได้รับศูนย์ธุรกิจใหม่ก็เหมือนกับการเปิดร้านใหม่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ของคุณ และส่งให้ตำแหน่งผู้นำของคุณสูงขึ้น ทำไมตำแหน่งจึงมีความสำคัญ เมื่อคุณได้ขึ้นไปอยู่ระดับผู้นำ Gold Director ขึ้นไป คุณจะอยู่ในกลุ่มที่ได้รับโบนัสผู้นำของยูซานา โดย3%จากยอดขายโดยรวมของบริษัทที่จะนำมาไว้ในโบนัสจะถูกแบ่งในกลุ่มนี้ โบนัสผู้นำจะถูกเพิ่มเข้าไปในคอมมิชชั่นของคุณ คล้ายกับโบนัสอื่นๆที่ยูซาน่ามีให้ นอกจากนี้ยังมี Elite Bonus โดยเงินจำนวนนี้เป็นเงินโบนัสพิเศษที่มีมูลค่านับล้านดอลลาร์สำหรับแบ่งปันกันในกลุ่มที่มีรายได้สูงสุด ผู้แทนจำหน่ายที่ได้สร้างธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ไม่เพียงแต่จะได้เงินโบนัสเท่านั้น คุณอาจมีสิทธิ์ได้ใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนกับการท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่งดงาม เข้ารับการอบรมในรีสอร์ท รับรางวัล เงินสด และรางวัลพิเศษ ตลอดทั้งปีนี้ทำให้การสร้างธุรกิจยูซาน่ามีความสนุกสนาน และให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นแก่คุณ คุณเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้พูดถึงรายได้แบบที่คุณแลกชั่วโมงการทำงานกับเงิน แต่เราพูดถึงรายได้ที่ยกระดับหรือเกิดขึ้นอย่างซ้ำๆ โดยขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณในองค์กร นี่คือเหตุผลที่เราตั้งข้อกำหนดยอดขายส่วนบุคคล ซึ่งจะช่วยให้ผู้แทนจำหน่ายขายและส่งมอบผลิตภัณฑ์ต่อไปยังลูกค้าของตนได้ต่อไป ในการรักษาคุณสมบัติของศูนย์ธุรกิจ คุณจะต้องสร้างยอดขายส่วนบุคคล 100 คะแนนต่อเดือน เพื่อให้ศูนย์ธุรกิจทั้งหมดของคุณเปิดทำการต่อ คุณจะต้องมียอดขายส่วนบุคคล 200 คะแนนต่อเดือน ไม่ว่าคุณจะมีศูนย์ธุรกิจกี่ศูนย์ก็ตาม โปรดจำไว้ว่าคุณจะได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นเป็นรายสัปดาห์ แต่คุณจะต้องทำยอดขายส่วนบุคคลให้ครบตามที่กำหนดตามรายเดือนเท่านั้น เมื่อคุณปฏิบัติตามสัญญาผู้แทนจำหน่าย และสร้างยอดขายส่วนบุคคลตามที่กำหนด คุณจะมีสิทธิ์ได้รับค่าคอมมิชชั่น ถ้าคุณทำยอดขายส่วนบุคคลไม่ได้ตามข้อกำหนด คะแนนยอดยกไปที่คุณมี หรือคะแนนใหม่ที่คุณได้รับจะกลายเป็นศูนย์ หากตอนนี้คุณยังไม่ทราบ อีกไม่นานคุณก็จะได้รู้สึกถึงประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าและต้องการที่จะทำให้ยูซาน่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ผู้แทนจำหน่ายของยูซาน่าหลายคนพบว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาซื้อเพื่อตัวเองและครอบครัวนั้นเพียงพอที่จะทำให้ศูนย์ธุรกิจของพวกเขาเปิดทำการต่อได้ นี่เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมแผนการจ่ายผลตอบแทนของยูซาน่ามีประสิทธิภาพ เพราะผู้คนต้องการผลิตภัณฑ์ซึ่งช่วยให้มีปริมาณการขายเข้าไปยังองค์กรของคุณ เพื่อช่วยให้การติดตามทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจของคุณง่ายขึ้น ยูซาน่าได้พัฒนาโปรแกรมการรับรายได้สูงสุดขึ้น ซึ่งเป็นระบบที่ได้รับรางวัลมาแล้ว ระบบนี้เป็นเครื่องมือออนไลน์ที่ช่วยให้คุณได้รับรายงานอย่างทันท่วงที เกี่ยวกับผู้ที่ลงทะเบียน คำสั่งซื้อ เช็คค่าคอมมิชชั่น และอื่นๆ คุณจะสามารถเห็นการเจริญเติบโตที่เกิดขึ้นในธุรกิจของคุณ ในขณะที่ผู้แทนจำหน่ายที่คุณให้การอบรมและสนับสนุน เริ่มต้นที่จะดำเนินการตามแบบเดียวกันกับคุณ หลังจากคุณทำสัญญาผู้แทนจำหน่าย คุณจะได้รับระบบการพัฒนาทางธุรกิจ หรือ BDS BDS เป็นโปรแกรมการฝึกอบรมและชุดเริ่มต้นในตัวเดียวกัน โปรแกรมนี้จะช่วยให้คุณมีขั้นตอนในการสร้างธุรกิจของคุณ ซึ่งจำเป็นสำหรับผู้แทนจำหน่ายรายใหม่ทุกคน คุณจะเปิดใช้งานศูนย์ธุรกิจได้ โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่มี 200 คะแนน ประมาณ 250 ดอลลาร์ ตามราคาสินค้าในสหรัฐ คุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สำหรับตัวคุณเอง หรือขายโดยตรงให้กับสมาชิกผู้บริโภคสินค้า โปรดจำไว้ว่าคุณจะคงศูนย์ธุรกิจให้เปิดทำการต่อไปได้ โดยทำยอดขายส่วนบุคคลรายเดือนให้ได้ตามข้อกำหนด สำหรับผู้แทนจำหน่ายรายใหม่ที่กระตือรือร้นที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของตนเอง ยูซาน่าเสนอโอกาสเพียงครั้งเดียวในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณด้วยการเปิด 3 ศูนย์ธุรกิจ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมีศักยภาพที่จะสร้างรายได้ของคุณเป็น 2 เท่า รูปที่ 6 แสดงว่าระบบนี้ทำงานอย่างไร คุณจะเริ่มต้นศูนย์ธุรกิจที่ 1 พร้อมไปกับศูนย์ที่ 2 ทางด้านซ้าย และศูนย์ที่ 3 ทางด้านขวา โปรดจำไว้ว่ายอดขายจากศูนย์ที่ 2 และศูนย์ที่ 3 จะขึ้นไปยังศูนย์ที่ 1 เป็นผลให้ค่าคอมมิชชั่นของคุณกลายเป็น 2 เท่า สมมุติว่า ศูนย์ด้านซ้ายและด้านขวาของศูนย์ธุรกิจที่ 2 และศูนย์ธุรกิจที่ 3 ต่างสร้างยอดขาย 1,000 คะแนน คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 200 คะแนนจากศูนย์ที่ 2 ค่าคอมมิชชั่น 200 คะแนนจากศูนย์ที่ 3 และค่าคอมมิชชั่น 400 คะแนนจากศูนย์ธุรกิจที่ 1 เพราะว่ายอดขายขึ้นไปยังศูนย์ธุรกิจที่ 1 ทั้งหมดทำให้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดจำนวน 800 คะแนน ถ้าคุณมีเพียง 1 ศูนย์ โดยที่มีคะแนนเท่าเดิมในองค์กรของคุณ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพียง 400 คะแนนเท่านั้น ระบบนี้เพิ่มศักยภาพของรายได้ขึ้นมาก คนที่ประสบความสำเร็จในยูซาน่าจึงเริ่มต้นด้วย 3 ศูนย์ธุรกิจ คุณสามารถเปิดใช้งาน 3 ศูนย์ธุรกิจตั้งแต่แรกเพียงแค่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 400 คะแนนเท่านั้น โดยปกติแล้วศูนย์ธุรกิจแต่ละศูนย์ต้องมี 200 คะแนนเพื่อเปิดใช้งาน ซึ่งหมายความว่าคุณได้รับศูนย์ธุรกิจที่ 3 โดยเพียงปฏิบัติตามข้อกำหนดของศูนย์ธุรกิจแค่ 2 ศูนย์เท่านั้น การเปิด 3 ศูนย์ด้วย 400 คะแนน เป็นข้อเสนอเฉพาะสำหรับผู้แทนจำหน่ายใหม่เท่านั้น ยูซาน่ามีชุดผลิตภัณฑ์หลายประเภท และเอกสารการสร้างธุรกิจที่จะสร้างปริมาณการขายที่เพียงพอสำหรับการเปิดใช้งาน 3 ศูนย์ธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหารายได้เสริม หรือความร่ำรวยจากธุรกิจที่ทำที่บ้าน ยูซาน่าได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นระบบการทำงานที่ได้ผล ยูซาน่าได้รับการโหวตให้เป็นบริษัทเครือข่ายการตลาดอันดับหนึ่งเป็นประวัติการณ์นานติดต่อกันถึง 10 ปี ยูซาน่าเป็นอาหารเสริมที่ได้รับคะแนนนิยมสูงที่สุดในโลก เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างความแตกต่าง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้คนต้องการ พูดง่ายๆก็คือยูซาน่าเป็นบริษัทที่ดีที่สุด มีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และเสนอโอกาสที่ดีที่สุด อย่ารีรอ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ และให้ยูซาน่าช่วยคุณบรรลุความฝันทางการเงินของคุณ